ทำเกษตรอินทรีย์ด้วยพลังงานสะอาด สุขภาพดีมีรายได้ ชุมชนดีมีรอยยิ้มค่ะ พื้นที่ที่นี่ก็คือหมู่บ้านหนองตลาดตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีได้รับมรดกมาจากคุณแม่ เริ่มแรกก็ไปสำรวจเนาะว่าคนที่เป็นสมาชิกเรา ใครที่อยากทำเกษตรอินทรีย์แต่ไม่มีที่เป็นของตัวเองก็มาแบ่งกันตรงนี้เป็นล็อกๆค่อยๆถากถางไป ส่วนคนที่มีเดิมอยู่แล้วก็คือทำที่บ้านแต่ก็มีจุดรับส่งก็คือมาส่งที่นี่
ในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีเราก็ได้คำแนะนำจากกลุ่มเกษตรกรว่ามีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอยู่ชุมชนหนึ่งให้เราลงมาช่วยดูนะครับวันที่เราเดินทางมาดูสิ่งที่เจอก็คือ นี่เหรอ กลุ่มเกษตรอินทรีย์มันมีแต่หญ้าครับหญ้าที่แบบแดงมีแต่หญ้ารกร้าง เราก็เห็นแต่ดินมันที่มันไม่สมบูรณ์
เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ยังไม่คิดว่าเราจะทำเกษตรอินทรีย์เราก็ทำมันสำปะหลังทำข้าวโพดทำอะไรเหมือนเกษตรกรทั่วไปทำวันหนึ่งก็คือสามีพี่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยคนเราส่วนมากมันมาจากอาหารการกินนะอยู่มาคุณแม่พี่ก็เสียชีวิตอีกคุณหมอก็พูดอีกนะว่าพี่ส่วนมากน่ะ มันเป็นในเรื่องของอาหารการกินมากกว่าเราก็คิดว่าถ้าเรายังทำแบบเนี้ยใช้วิถีแบบนี้คือหาแต่เงิน เพื่อที่จะมาซื้อกินน่ะ เราก็เหมือนกับทำงานหาเงินมาซื้อกินก็วนน่ะพี่ก็มาเจอที่ว่าคำว่าเกษตรอินทรีย์มันเป็นการผลิตอาหารที่ปลอดภัยโดยวิธีธรรมชาติพี่ก็มาใช้วิธีของพี่คือการปลูกผักกินเองแล้วก็เอาพวกเศษผักกินไม่ทันเนี่ยเอามาคลุกลำคลุกอะไรอย่างเงี้ยนะให้ไก่กินก็มันก็ได้ผลเราก็มีตลาดเนาะมารับผลผลิตของเราเราก็ขายตลาดเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็จากวันนั้นจนวันนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มเป็น32ราย มันลำบากเรื่องน้ำก็คือการทำเกษตรของเราเนี่ยพอเริ่มมันมีสมาชิกใช่ไหมมันก็จะทำกันได้แค่พฤศจิกาธันวามกราถ้าอย่างดีมากเก็บน้ำได้ก็คือกุมภา จะถึงแค่นั้นก็คือ สมาชิกทุกคนก็ต้องแยกย้ายกันไปรับจ้างไปอะไรบ้างเพราะมันทำไม่ได้ยกตัวอย่างอย่างป้านึกเนี่ย พอเมื่อก่อนเนี่ยทำผักพอหมดน้ำเนี่ยป้านึกก็จะต้องไปรับจ้างป้านึกอายุ60กว่าละป้านึกสามารถมีรายได้ด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ตลอดยาวทั้งปี
ทางเราเริ่มจากการสร้างเวทีครับรับฟังปัญหา แล้วก็เก็บข้อมูลนะครับแล้วก็กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาร่วมกันแล้วก็นำปัญหาที่ได้นะครับไปสู่การแก้ไขร่วมกัน การแก้ปัญหาแรกที่เราคิดเลยคือน้ำจะทำอย่างไรถึงจะได้น้ำมาใช้ ในเมื่อพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แล้งเราได้ทำการเชื่อมประสานในเรื่องของโครงการของสำนักงานพลังงานจังหวัดได้รับการสนับสนุนโซลาร์เซลล์นะครับขนาด 2.5 กิโลวัตต์พร้อมทั้งถังเก็บน้ำ 20,000 ลิตรเพื่อใช้ในการเกษตรนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับเมื่อสร้างผลผลิตได้ตลอดทั้งปีชุมชนก็จะสามารถ มีรายได้ได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ที่นี่เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับแล้วก็ได้รับรองของ Organic Thailand แล้วก็พื้นที่เนี่ย ก็ยังได้รับรองในเรื่องของ มาตรฐานสากลด้วยเราสามารถส่งผักออกต่างประเทศได้เรามีการ ค้นคว้ามีการ เก็บข้อมูลในเรื่องของว่าตลาดต้องการอะไรนะครับผักตัวไหนมีราคาดีตัวไหนทำได้เราก็จะคัดขึ้นมาให้กับชุมชนทำครับ
วันหนึ่งน้องเจ้าหน้าที่ไทยเบฟจากที่เราได้ใช้น้ำแล้วนะก็มาคุยกันว่า พี่เราลองปลูก พืชเมืองหนาวกันไหมก็เลยบอกว่าโอ๊ยมันจะปลูกได้เหรอบ้านเราอ่ะน้องพูดขึ้นมาคำนึงว่าพี่ วังน้ำเขียวปลูกได้พื้นที่เราก็ต้องปลูกได้เราก็ลองโอ๊ยแบบ ทุกคนตื่นเต้นมากคนในชุมชนก็ตื่นเต้นนะว่าเฮ้ยลาดตะเคียนมีกะหล่ำปีกินด้วยไม่ต้องไปขายตลาดที่ไหนเลยคนในชุมชนนี่แหละเข้ามาซื้อแต่มันจะต้องปีละ1 ครั้งก็คือตามฤดูกาลคือช่วงหนาวเนี่ยปีนี้เราก็จะลงกะหล่ำปีอีก
พลังงานทดแทนเป็นพลังงานสะอาดสามารถมาช่วยในเรื่องของการประยุกต์ให้เข้ากับเกษตรกรรมได้ลดต้นทุนในการสูบน้ำก็ทำให้เรารู้สึกว่าพลังงานเนี่ยที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเอามาใช้ได้ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด